จังหวัดสระแก้วจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำแพรกกระหมู 1 หมู่ที่ 10 ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567 อีกทั้งเพื่อเป็นการอนุรักษ์และเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติให้คงความอุดมสมบูรณ์ โดยวันนี้มีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการผู้นำท้องถิ่น คณะครูและนักเรียน ได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวนกว่า 200,000 ตัว ลงในบริเวณอ่างเก็บน้ำแพรกกระหมู 1 พร้อมทั้งมอบพันธุ์สัตว์น้ำให้แก่ผู้นำชุมชนด้วย
นายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานพิธีมอบบ้านตามโครงการก่อสร้างบ้านและอุปกรณ์เครื่องใช้ที่จำเป็นเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทรามีเป้าหมายก่อสร้างบ้านและซ่อมแซมบ้านให้แก่ผู้ด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบางที่ไม่มีที่อยู่อาศัยหรือมีแต่สภาพบ้านชำรุดทรุดโทรมวงเงินอำเภอละ 300,000 บาทรวม 11 อำเภอเป็นเงินงบประมาณ 3,300,000 บาทและโครงการของชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดฉะเชิงเทรามีเป้าหมายซ่อมแซมบ้านให้ผู้ด้อยโอกาสทั้ง 11 อำเภอเป็นเงินงบประมาณ 330,000 บาท
นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานโครงการมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งจังหวัดตราดมีเกษตรกรที่ได้รับความช่วยเหลือให้ยืมโคกระบือเพื่อการผลิตจำนวน 60 รายประกอบด้วยโคจำนวน 54 ตัวกระบือจำนวน 5 ตัว และเพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตราดจึงได้จัดพิธีมอบกรรมสิทธิ์โคกระบือแก่เกษตรกรพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอเขาสมิงและอำเภอเกาะช้างจำนวน 16 รายเป็นกรณีพิเศษ
นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดโครงการจัดการแข่งขันจักรยานขาไถเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดตราดร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดจัดขึ้นมีเยาวชนอายุ 3-6 ปีจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละอำเภอที่ผ่านการคัดเลือกระดับอำเภอเข้าร่วมการแข่งขัน โดยการแข่งขันในครั้งนี้แบ่งเป็น 4 ประเภทคืออายุ 3 ปี 4 ปี 5 ปี และ 6 ปี แยกประเภทชายและหญิง ซึ่งนักกีฬาเด็กที่ชนะเลิศในลำดับที่ 1-3 ทุกรุ่นจะได้รับเหรียญรางวัลและเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับประเทศ
นายรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกต้นไม้ปล่อยปลาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ อ่างเก็บน้ำคลองไม้ปล้องอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเนินหอมอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีในการนี้มีการปลูกต้นไม้จำนวน 372 ต้นและปล่อยปลาจำนวน 40,072 ตัว
ส่วนที่โครงการอ่างเก็บน้ำของหลวงรัชโลธรตำบลเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนางสาวทิติลักษณ์คำพารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมปลูกป่าปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำของหลวงรัชโลธรตำบลท่าบุญมีอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี จังหวัดชลบุรีจัดกิจกรรมปลูกป่าปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติภายใต้โครงการฟื้นฟูนิเวศต้นน้ำและพัฒนาอาชีพในพื้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำของหลวงรัชโลธรเพื่อเป็นการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ต้นน้ำให้มีความสมบูรณ์และคงอยู่อย่างยั่งยืนโดยจังหวัดชลบุรีมีเป้าหมายในการปลูกป่าบนพื้นที่ 72 ไร่จำนวนต้นไม้ที่ปลูกไม่น้อยกว่า 7,300 ต้นทั้งไม้ป่าไม้ประดับและปลูกหญ้าแฝกจำนวน 50,000 กล้า
นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีถวายโฉนดที่ดินที่ธรณีสงฆ์วัดราชศรัทธาโดยได้รับความเมตตาจากพระครูพิสารชโลปมคุณเจ้าคณะอำเภอเมืองชลบุรีเจ้าอาวาสวัดราชศรัทธาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และรับถวายโฉนดที่ดินด้วยนโยบายของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับกรมที่ดินได้จัดทำโครงการเร่งรัดการออกโฉนดที่ดินให้แก่วัดและวัดร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อให้ที่ดินอันเป็นศาสนสถานมีหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ในที่ดินแสดงตำแหน่งที่ตั้งขอบเขตและเนื้อที่เพื่อลดปัญหาข้อพิพาทและการบุกรุกที่ดินของศาสนาโดยจังหวัดชลบุรีได้ดำเนินการลุล่วงแล้วจำนวน1วัดคือวัดราชศรัทธาหมู่ที่ 3 ตำบลเหมืองอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีโดยมีเนื้อที่รวมทั้งหมด1ไร่18งาน
นางจิดาภาสุวัฒนาพรสมาชิกสภาเมืองพัทยาในฐานะประธานคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นประธานจัดกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม ในการนี้นางจิดาภาได้นำกล่าวถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใจความว่าเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567 คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานพร้อมคณะผู้บริหาร พนักงานครูและนักเรียนโรงเรียนเมืองพัทยา 3 ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนชาวไทย ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถิตในดวงใจของอาณาประชาราษฎร์ทุกหมู่เหล่า มีความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้า